น้องบานวันนี้เราจะไปที่ไหนหรอ
อ๋อ เราจะไปโลมาร์ทน่ะค่ะค่ะพี่ เดี๋ยวหนูพาไปนะ คนนี้อุ๊ยถูกต้องถูกมากเลยนะพี่ นี่ไงร้านนี้อะพี่ แต่หนูไม่เอาแล้วอะพี่ ร้านเนี้ยหนูซื้อจนเบื่อแล้วอะ
งั้นไปร้านแม่หนูไหมแม่หนูน่าจะชอบ อ๋อตรงนี้นั่งตรงนี้ไหมน้องบานพี่ชอบนั่งตรงนี้มากเลย
แล้วแต่พี่เลยค่ะ พี่จะนั่งตรงไหนก็นั่งตรงนั้นละค่ะ อืมทำไมอร่อยฝีมือแม่วันนี้มันอร่อยสุดๆเลย
อือหือพี่ไม่อยากจะพูดนี่เลย โอ้โห อร่อยมากเลยนะยำยำยำ อร่อยมากเลยอ่ะจนพี่อยากสั่งด้วยแล้วอ่ะ พี่กินแค่ชีสทำไมพี่อร่อยแบบนี้เลยอ่ะ
แหมลูกของฉันนี่แฟนชมดีขนาดนี้
หนูหิวแล้วค่ะพี่ กลับบ้านแล้วไหมอ่ะ
อ๋อตอนนี้ก็หิวเหมือนกันปะกลับเลยอ้าวทำไมน้องบานไม่มาน้องบาน น้องบานทำไมไม่มา ไม่ตลกเลยนะทำอะไรกับน้องบานเนี่ยโอ้เล่นอะไรไม่รู้เรื่องพี่กลับก่อนนะ
แม่ครับ อยู่ไหนครับ แม่ แม่ แม่อยู่ไหน แม่ เอาแม่ แม่อยู่ไหน
โอ้โห ทั้งสองคนนี้มีใจที่ดีต่อกันจริงๆเลย แม่ล่ะละอิจฉา
แม่ครับ วันนี้จะพาผมไปที่เที่ยวไหมครับ วันนี้ผมอ่ะขี้เกียจพาไปเที่ยวหน่อยนะ
อ๋อ ไปอยู่แล้วลูก เราจะไปพัทยาหรือจะไปอันนี้กัน แต่ว่ามันหน้าร้อนก็ไม่ได้ แต่นี่มันหน้าหนาว แม่อะ ไม่มีรถแต่ลูก เราตั๋วเครื่องบินไปเลยไหมหรือยังไง เราจะไปแบบกระบอกกระบอกไหมลูก <laughs> เราจะไปดีไหมลูก แม่อะต้องไปหายืมรถก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะเอามาแต่ไหน มาโจ้ ใครเป็นลูกบออกบออกบ้างลงมาก่อน
แล้วมันจะแฟร์เหรอครับแม่ ผมอ่ะเป็นเด็กนะ ผมจะไปกุบออกกุบออกทำไมอ่ะแม่ แล้ววันนี้นะ ผมได้ที่หนึ่งแม่ต้องพาผมไปเที่ยวพัทยา ถ้าแม่ไม่พาผมไปนะ แสดงว่าแม่กุบออกกุบออกมากที่สุด
เขาก็บอกอยู่ลูก
ก็จริงอยู่นะแม่ หนูอ่ะเป็นคนที่เก่งที่สุด พี่อ่ะเขาอุบออกมาก
โอเค เดี๋ยวแม่จะพาไป
โอเคเลยครับแม่ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมไป <laughs> เฮ้ย วันนี้ไปหาเพื่อนดีกว่า พวกมันอยู่ไหนเนี่ย ขี่รถไปดีกว่า โอ้ย ทะเยอทะยานจริงๆเลย เฮ้ย ขี่ไปเยอะๆ โอ้ย ไฟแดง ต้องไป เออ ฉันต้องไปทางนี้นี่นา อืม ตอนเนี้ยเราก็ต้องไปดีๆ เฮ้ย จะได้ไหมนะอ๊ะอ๊ะอะไรเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่ โนถนนภาษาอะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้นี่นะ เฮ้ย หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิด มันเป็นอะไรของมันเนี่ย รถหน้ารถฉันก็พังอีก โอ้ย ค่าซ่อมเท่าไหร่เนี่ย เพื่อนฉันจะดุไหมเนี่ย โอ้ย
แล้วหัวโอ้ยแค่เรื่องรถถังแค่นี้เอง
เฮ้ย พวกมึง พวกมึงมาได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ย พวกมึง รถกูเสีย มาช่วยซ่อมหน่อยเด้
ฮ่าฮ่าฮ่าแค่เรื่องรถถังนี่นะโอ้โหมันต้องขอความช่วยเหลือขนาดนี้เลยเหรอฮะฉันละตลกจริงๆเลยแกนี่มันคนตลกจริงๆนะโอ้
<laughs> โอ้ย แกนี่นะ ฉันละตลกจริงๆเลย <laughs> แก พาฉันไปที่วัดหน่อยสิ วันนี้รู้สึกว่า อืม เหมือน เหมือนแบบ อยาก ไปวัดอะไรอย่างเงี้ย จะได้ทำบุญ ไปได้ทำบุญอะไรอย่างเงี้ย พวกเธอไปไหม เธอไปไหม โอเคไปนะ แล้วหลังจากนั้นน่ะ เราก็ไปเดินตลาดกันไหมอะแก เพื่อความสนุกสนานน่ะ <laughs> ขี่รถไปไหมดิแก ขี่รถไปเลย จะได้แฟร์ มึงเก่ง มึงเก่งนะ ฉันขอกลับ ฉันขอกลับก่อนนะ มาพวกแกลงกันได้แล้ว ตอนนี้อ่ะ เราจะไปที่ตลาดกัน แล้วก็ไปซื้อของกันไหม โอเค โอเค ไปไหมแก ไปไหม ไปไหม ไปไหม
โอ้โห พลังบินได้นี่มันเจ๋งที่สุดเลยว่ะ โอ้บินได้ด้วย โอ้โห บินได้ด้วย เจ๋งเจ๋งเจ๋งโอ้โห เจ๋งว่ะ เจ๋ง โอ้โห เจ๋ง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  โอ้โห มันแบบ โอ้โห น่าบินมากที่สุดเลย ไปดีกว่า อืม มันไม่บินขนาดนี้หรอก มันจะได้ เดี๋ยวมันก็เดินเว้ย เบื่อเว้ย
ป้าแก อืมมีร้านอันไหนให้กินไหมอ่ะ ฉันละชอบร้านหนึ่งที่มัน น่าจะแบบโอ้โห อร่อยมากที่สุดเลยอ่ะ เอาร้านนี้ไหมแก ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย Apple Candy เนี่ย เอาไหม อันนี้ร้านนี้เอาไหม เอาร้านนี้ไหม จะเอาอันนี้ไหมแก ร้านนี้ เอาร้านนี้โอ้ยพวกแกก็อย่าเบียดกันดิ พวกแก ร้านนี้ไหม ไทม์ แกจัดการพวกมันดิ จัดการมันสิ รำคาญมันว่ะ เฮ้ย พวกมึงอ่ะ ก็มาแย่งสามีเพื่อนกูทำไมฮะ เรื่องของกูค่ะ เรื่องของกูที่จะเสือกของพวกมึงอ่ะ แล้วเรื่องของกูค่ะ เรื่องของกูสิทธิทุกอย่างของกู มึงเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอฮะ แล้วมึงอ่ะ มึงเจ็บไหมฮะ ฮะมึงเป็นยังไงแล้วตอนนี้ตบครั้งที่สองอะมึงเป็นยังไงฮะแล้วมึงคิดว่ามึงสูงมากหรือเปล่าฮะอีไอสัตว์เอ้ยอีอยากตบมึงอย่างแรงๆว่ะอีอี